ภาพที่ผมชินตาในทุกๆวันที่ผมอยู่ที่นี่ น้องเพลงกับน้องหวาน สาวออฟฟิศชอบออกกำลังกายในทุกเช้า คุณโจ๊กกับคุณเมธก็ช่วยกันโบกช่วยกันส่อง ส่วนคุณป้าก็มีความสุขกับสวนผักขนาดเล็ก บนเนื้อที่บริเวณบ้านที่กว้าง สวยมากครับป้า น่าทานมากเลย ขอบคุณมากนะครับ
น้องปลา น้องปลา
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีพี่ได้ผักจากคุณป้ามาจ้าเลยลองมาทำอาหารให้ชิมค่ะ
ส่วนคุณเดือนกับคุณปลาก็ยื่นของกิน
น่ารักจังเลยเกรงใจอะ
เอาจ้าลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม
กันจัง คุณเดือนก็ชอบยื่น
ขอบคุณนะคะ
คุณปลาก็ชอบรับ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้พี่ไปเที่ยวมาซื้อของมาฝาก
โอ้ยขอบคุณ
สิ่งนี้ที่ผมพูดได้เต็มปากกับคำว่าครอบครัว เพราะผมมีครอบครัวใหญ่ที่นี่ สองยูนิตสุดท้ายมาอยู่ร่วมกันกับเรา ธนาศิริ ทาวน์ พรีเมียร์ ทุกตารางวามีแต่การแบ่งปัน